ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับรางวัล
ดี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 
<laughs> สำเลย
อื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ความรู้สึกเลยฮะทั้งคู่เลยเป็นไงบ้างกับเรา
รู้สึกดีเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทั้งคู่ในการทำให้มันออกมา แล้วก็แบบว่ามันก็ออกมาแบบเกินความคาดหมายเนาะมันเดินทางไปไกลเกินความหมายมากๆครับผม
ใช่ครับ ด้วย time frame ที่สั้นมากเลยครับ ก็จริงๆ คือทำยิ่งทำให้มันเกินความคาดหมายไปอีกครับ แต่ว่ามันเร็วมากเจฟก็อัดเร็วมากเราก็มีเวลาทำให้มันเสร็จเร็วมากครับผมว่าเพลงนี้
ครับ ครับ
mix วันที่หนึ่งมกราครับ อะไรเงี้ยครับ ก็คือเข้าอัดวันปีใหม่เลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็ปึ๊บแป๊บนึงเสร็จเลย
ครับผม ใช่
<laughs> อย่างเงี้ย
เพราะผมอัดที่บ้านอัดวันเดียวเหมือนกันแบบแป๊บเดียวเลยใช่
ใช่ ครับแต่ออกมาดีมากครับ เป็นเพลงใหญ่เพลงหนึ่งที่เจฟแบบว่าลองออกมาแล้วก็สมเพลงมาก
ไม่ไม่ครับผมพี่ลี่ทำไม่เจ๋งครับ
<laughs>
ในฐานะอาเป็นคนทำเพลงทำเป็นศิลปินเองพอเราได้รางวัลอย่างนี้มา มันแบบภูมิใจกับตัวเองขนาดไหน
อืมก็ก็ภูมิใจแล้วครับเพราะว่าก็ดีใจครับที่มันมีรางวัลแบบนี้ครับรางวัลสำหรับคนเบื้องหลังนะครับสำหรับแบบว่ารางวัลนี้ผมก็รู้สึกว่าต้องมอบให้
ครับผม
Warner ด้วยครับที่แบบว่าเลือกผมมา produce แล้วก็มอบให้คนคือ Henry Watkins ครับที่เราที่ mix เพลงเพลงนี้ครับผม
ใช่ครับ
ก็มอบ
mix มาอย่างแจ๋วเลย
ใช่ต้องต้องมอบให้เป็นคนรางวัลคนเบื้องหลังนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มีรางวัลแบบนี้ครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วต่อไปจะมีผลงานอะไรร่วมกันอีกไหม
อ๋อก็อาจจะมีในในในอนาคตครับผม เพราะว่าก็เอ่อผมว่าอนาคตมีความไม่แน่นอนอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรสนุกๆให้ติดตามได้ใช่ครับผมอาจจะเป็นแบบว่าเอ่อแย่งแชมป์อะไรอย่างเงี้ยครับเพลงต่อไป
โอ้
ล้มแชมป์แล้วก็แย่งแชมป์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ เออ
แล้วอยากบอกอะไร
ซ่อนหาเจอแล้ว
อ่า
ครับ
แล้วอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่แบบสนับสนุน support เรา
ครับผมก็ขอบคุณแหละเพราะว่าจริงๆผลงานของเรามันก็ที่มันมาได้ไกล เพราะว่าแฟนๆแหละแฟนเพลงไม่ว่าคุณสอนหรือแฟนเพลงทุกคนแฟนเพลงทุกคนที่แบบว่าเข้ามาฟังอะไรเงี้ยเออลิ้นผมเริ่มไหลแล้วเพราะว่าผมเมื่อวานผมเมื่อเช้าผมเพิ่งกลับมาจากปารีสแล้วผมตอนนี้เริ่มโอเค ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆที่ฟังเพลงนี้ครับแล้วก็ทำให้เพลงนี้มาได้ไกลขนาดนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ